มรรคาแห่งโพธิสัตว์ตอนที่หนึ่ง ปริยัติแห่งโพธิจิต เมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งมหากรุณาได้ถือกำเนิด เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเข้าสู่จุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ที่สุด ในหัวข้อเรื่อง ปริยัติแห่งโพธิจิต เมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งมหากรุณาได้ถือกำเนิด เพื่อทำความเข้าใจในภาคทฤษฎี หรือปริยัติ อันเป็นเสาเข็มต้นแรกของมรรคาแห่งพระโพธิสัตว์ ก่อนที่การเดินทางนับหมื่นลี้จะเริ่มต้นขึ้น มันย่อมต้องมีก้าวแรก แต่ก่อนที่จะมีก้าวแรก มันย่อมต้องมีความคิดที่จะเดินทาง ความคิดหรือเจตจำนงอันยิ่งใหญ่นี้เอง ที่เป็นดั่งปฐมบทของเรื่องราวทั้งหมด ในทางพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน เราเรียกเจตจำนงนี้ว่า โพธิจิต โพธิจิตคือความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะบรรลุถึงพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่หัวใจที่ทำให้โพธิจิตนี้แตกต่างและประเสริฐอย่างหาที่สุดมิได้นั้น ก็คือแรงจูงใจ มันมิใช่การตรัสรู้เพื่อความหลุดพ้นของตนเองแต่เพียงผู้เดียว หากแต่เป็นการตรัสรู้เพื่อที่จะได้มีปัญญาและกำลังในการนำพาสรรพสัตว์ทั้งมวลให้ข้ามพ้นจากมหาสมุทรแห่งสังสารวัฏ นี่คือภาคปริยัติ คือการเรียนรู้และเข้าใจในความทุกข์ของสรรพสัตว์ แล้วจึงได้ตั้งมหาปณิธานขึ้นในใจ ณ จุดนี้ ผู้ที่ตั้งโพธิจิตยังคงเป็นปุถุชน เป็นผู้ที่ยังคงเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ แต่เป็นปุถุชนที่ได้จุดประกายไฟแห่งมหากรุณาขึ้นในใจแล้ว ประกายไฟที่จะนำไปสู่การเผาผลาญกิเลส มิใช่เพื่อตนเอง แต่เพื่อผู้อื่น อุปมา หากจะเปรียบโพธิจิตก็คือ ขณะที่นักเรียนผู้หนึ่งได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า ฉันจะสมัครเข้าเรียนในคณะแพทยศาสตร์ให้ได้ มิใช่เพื่อความร่ำรวยหรือเกียรติยศของตัวฉันเอง แต่เพื่อที่จะได้นำความรู้นี้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ทุกข์ทรมานทั้งมวล ณ จุดนี้ เขายังไม่ได้เป็นนักศึกษาแพทย์ เขายังเป็นเพียงผู้มีความฝัน แต่เป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงผลักดันให้เขาเริ่มต้นการเดินทาง นี่คือปริยัติ คือการเข้าใจในปัญหา และตั้งเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหานั้นเอง โพธิจิตนี้เอง คือรอยต่อที่กำลังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มันคือช่วงเวลาแห่งการตั้งครรภ์ทางจิตวิญญาณ คือการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะ ให้เจริญเติบโตขึ้นภายในจิตใจ ผ่านการสั่งสมบุญบารมี การฟังธรรม และการขัดเกลาตนเองมานานนับภพนับชาติ จนกระทั่งเมล็ดพันธุ์นั้น สุกงอมเต็มที และพร้อมที่จะแทงหน่ออ่อน ทะลุผ่านผืนดินแห่งอวิชชาขึ้นมา และเมื่อหน่ออ่อนนั้นได้ปรากฏขึ้น ณ วินาทีนั้นเอง ที่การเดินทางได้เปลี่ยนจากภาคปริยัติไปสู่ภาคปฏิบัติอย่างแท้จริง เป็นการเปลี่ยนจากผู้มีความฝัน มาสู่ผู้ลงมือทำ เป็นการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพ จากปุถุชน ไปสู่อริยชนในสายของพระโพธิสัตว์ ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเราจะเดินทางเข้าสู่ภาคปฏิบัติอันยาวไกล เราจะไปเป็นประจักษ์พยาน ถึงวินาทีที่เมล็ดพันธุ์แห่งโพธิจิต ได้แตกหน่อออกมาเป็นประมุตติตาภูมิ อันเป็นภูมิแรกแห่งการเดินทางบนเส้นทางทศภูมิ และติดตามการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ ผ่านดินแดนทั้ง10 อันเป็นหัวใจแห่งภาคปฏิบัตินี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
มรรคาแห่งโพธิสัตว์ ตอนที่2 ปฏิบัติแห่งทศภูมิ ดินแดนแห่งการบ่มเพาะบารมี เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่าน เข้าสู่ภาคปฏิบัติอันยาวไกลและยิ่งใหญ่ ในหัวข้อเรื่อง ปฏิบัติแห่งทัศภูมิ การเดินทางผ่าน10ดินแดนแห่งการบ่มเพาะบารมี เพื่อติดตามรอยพระบาทของพระโพธิสัตว์ นับตั้งแต่ก้าวแรกที่ออกจากโลกียะ สู่การเดินทางบนเส้นทางแห่งโลกุตระ เมื่อโพธิจิต อันเป็นมหาปณิธานที่ตั้งมั่นเพื่อสรรพสัตว์ได้ถูกบ่มเพาะจนสุกงอมเต็มที่แล้ว ณวินาทีที่ปัญญาได้ทะลุทะลวงผ่านม่านแห่งอวิชชา และได้ประจักษ์แจ้งในสูญญตา หรือความว่างเปล่าของสรรพสิ่งเป็นครั้งแรก แม้จะเป็นเพียงชั่วขณะจิต ณวินาทีนั้นเอง ที่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้บังเกิดขึ้น นี่คือรอยต่อ คือการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ เป็นการก้าวกระโดดเชิงคุณภาพ จากปุถุชน ผู้ยังคงมีความฝัน กลายมาเป็นอริยโพธิสัตว์ ผู้ได้เริ่มต้นการเดินทางที่แท้จริง การประจักษ์แจ้งครั้งนี้ คือการก้าวเข้าสู่ภูมิ หรือดินแดนแห่งแรกของการปฏิบัติ นั่นคือ ประมุตติตาภูมิ อันหมายถึงภูมิแห่งความปราโมทย์เหตุใดจึงปราโมทย์ก็เพราะพระโพธิสัตว์ได้มีความสุข และความปีติยินดีอย่างเหลือล้น ในการที่ตนได้ค้นพบหนทางที่แท้จริง ที่จะสามารถช่วยเหลือสรรพสัตว์ได้อย่างแน่นอนแล้ว อุปมา หากจะเปรียบ นี่คือวินาทีที่นักเรียนผู้ตั้งปณิธานได้เห็นชื่อของตนเองบนประกาศผลสอบ แล้วได้ก้าวเท้าเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยแพทย์เป็นครั้งแรก เขาได้เปลี่ยนสถานะจากผู้วางแผน มาเป็นผู้ลงมือปฏิบัติโดยสมบูรณ์ ความปราโมทย์ที่เกิดขึ้น คือความยินดีที่การเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างแท้จริง ณจุดนี้ ภาคปริยัติได้แปรเปลี่ยนมาเป็นภาคปฏิบัติ และการเดินทางบนเส้นทางทัศภูมิ หรือดินแดนทั้ง10ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทัศภูมินี้เปรียบเสมือนหลักสูตร หรือพิมพ์เขียวการบำเพ็ญบารมี10ประการให้สมบูรณ์พร้อม โดยในแต่ละภูมิ พระโพธิสัตว์จะมุ่งเน้นการขัดเกลาบารมีแต่ละข้อให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไป ในประมุติตาภูมิ ภูมิที่หนึ่ง ท่านจะบำเพ็ญทานบารมีจนสมบูรณ์ สามารถสละได้ทุกสิ่ง แม้กระทั่งชีวิตของตนเองเพื่อประโยชน์สุขของสรรพสัตว์ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยความปราโมทย์ ในวิมลาภูมิ ภูมิที่สอง ท่านจะบำเพ็ญศีลบารมีจนบริสุทธิ์ ปราศจากความด่างพร่ายใด ๆ โดยสิ้นเชิง จากนั้นท่านก็จะเดินทางผ่านภูมิที่สาม สี่ ห้า ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อบำเพ็ญขันติบารมี วิริยะบารมี ฌานบารมี และปัญญาบารมีให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเป็นลำดับ ยิ่งท่านก้าวขึ้นสู่ภูมิที่สูงขึ้น ปัญญาของท่านก็จะยิ่งลึกซึ้ง และอานุภาพในการใช้อุบายอันแยบคายเพื่อโปรดสัตว์ ก็จะยิ่งแผ่ไพศาลมากขึ้นเป็นทวีคูณ การเดินทางผ่านทศภูมินี้ คือหัวใจของภาคปฏิบัติ เป็นการเดินทางอันยาวไกล ที่ต้องอาศัยความเพียรและความกรุณาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เป็นการสร้างเรือแห่งธรรม ให้ใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น และพร้อมที่จะบรรทุกสรรพสัตว์ได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าเรือลำนั้นจะสมบูรณ์พร้อม และสามารถเดินทางไปได้ทุกน่านน้ำแห่งสังสารวัฏ แต่การเดินทางอันยาวไกลนี้ ย่อมต้องมีจุดหมายปลายทาง การปฏิบัติย่อมต้องนำไปสู่ผลแห่งการปฏิบัติ แล้วอะไรคือผลลัพธ์สุดท้าย เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เดินทางผ่านครบทั้ง 10 ภูมิ และได้บำเพ็ญบารมีจนครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ในตอนต่อไป ซึ่งจะเป็นตอนอวสานแห่งบทธรรมชุดนี้ เราจะเดินทางเข้าสู่ภาคปฏิเวธ คือผลแห่งการบรรลุ เราจะไปพิจารณาถึงสภาวะแห่งพุทธภาวะ และหวนกลับมาสู่ความเข้าใจในอัปปติฏฐติตนิพพาน อันเป็นจุดสุดท้าย และเป็นจุดเริ่มต้นอันไม่มีที่สิ้นสุดของการเดินทางนี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
มรรคาแห่งโพธิสัตว์ ตอนที่ 3 ปฏิเวธแห่งพุทธภาวะ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่าน มาสู่บทสรุปสุดท้าย แห่งการเดินทางบนมรรคาแห่งโพธิสัตว์ ในหัวข้อเรื่อง ปฏิเวธแห่งพุทธภาวะ จุดสุดท้ายคือจุดเริ่มต้นอันไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อทำความเข้าใจในผลแห่งการบรรลุ อันเป็นที่สุดแห่งการบำเพ็ญเพียรทั้งปวง
เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เดินทางผ่านดินแดนทั้ง 10 และได้บำเพ็ญบารมีทั้ง 10 ประการจนบริบูรณ์พร้อมแล้ว ดุจดั่งดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญที่ปราศจากเมฆหมอกบดบัง ณ วินาทีนั้น พระองค์ก็ได้บรรลุถึงพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือการตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ สภาวะนี้คือพุทธภาวะ คือการตื่นรู้อย่างถึงที่สุด ที่ซึ่งมหาปัญญาและมหากรุณา ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ อุปมา หากจะเปรียบ นี่คือวินาทีที่นักศึกษาแพทย์ผู้มุ่งมั่น ได้สำเร็จการศึกษา และกลายเป็นนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สุด หรือคือวินาทีที่นักเดินทางผู้กล้าหาญได้ค้นพบยาทิพย์ที่สามารถรักษาได้ทุกโรคแล้ว การเดินทางเพื่อแสวงหาและเรียนรู้ได้สิ้นสุดลงโดยสมบูรณ์ ภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ ได้นำมาสู่ผลแห่งปฏิเวธแล้ว แล้วนี่คือจุดสุดท้ายของการเดินทาง ใช่หรือไม่ คำตอบคือ ใช่ และไม่ใช่ ใช่ ในแง่ของการเดินทางเพื่อสั่งสมบารมี การเดินทางเพื่อสร้างเรือ หรือการบำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นพระพุทธเจ้านั้น ได้สิ้นสุดลงแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่ต้องเรียนรู้หรือขัดเกลาอีกต่อไป พระองค์ได้บรรลุถึงฝั่งฟากที่สมบูรณ์พร้อมที่สุดแล้ว ไม่ใช่ ในแง่ของการทำงานเพื่อสรรพสัตว์ แต่ดังที่เราได้สนทนากันว่า การบรรลุถึงพุทธภาวะนั้น คือการเข้าถึงอปฏิฏฐิตนิพพาน คือนิพพานที่ไม่ยึดมั่น ดังนั้น จุดสุดท้ายของการเดินทาง จึงได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานอันเป็นอมตะ ภารกิจในการโปรดสรรพสัตว์ของพระองค์ จะยังคงดำเนินต่อไป อย่างเป็นธรรมชาติ เป็นพลวัตและไม่มีที่สิ้นสุด ดุจดั่งดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง โดยมิได้มีความเหนื่อยหน่าย หรือปรารถนาที่จะหยุดพัก หากจะกลับไปสู่อุปมาเรื่องเรือ จุดสุดท้ายของการเดินทางมิใช่การที่พระโพธิสัตว์ได้พายเรือลำสุดท้ายไปถึงฝั่งฟากแห่งนิพพาน จุดสุดท้ายคือการที่พระองค์ได้กลายเป็นเรือลำนั้นเสียเอง เป็นเรือแห่งธรรม คือธรรมนาวา ที่เป็นอมตะ ไม่ผุพัง และสามารถปรากฏกายขึ้นณที่ใดก็ได้ ในมหาสมุทรแห่งสังสารวัฏเพื่อนำพาสรรพสัตว์ข้ามฟากอย่างไม่มีวันสิ้นสุด
การเดินทางเพื่อสร้างเรือได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่หน้าที่ของเรือจะยังคงดำเนินต่อไปชั่วนิรันดร์ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของมรรคาแห่งโพธิสัตว์ ที่เริ่มต้นจากปริยัติ คือการตั้งโพธิจิต อันเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งมหากรุณา ดำเนินไปบนปฏิบัติ คือการบำเพ็ญบารมีผ่านทศภูมิ อันเป็นการสร้างเรือแห่งธรรมให้สมบูรณ์ และจบลงที่ปฏิเวธคือการบรรลุพุทธภาวะ อันเป็นการกลายเป็นเรือแห่งธรรม ที่พร้อมจะนำพาทุกชีวิต ข้ามพ้นจากมหาสมุทรแห่งความทุกข์อย่างไม่มีวันสิ้นสุด การสาธยายธรรมในชุดมรรคาแห่งโพธิสัตว์ พิมพ์เขียวสู่พุทธภาวะ ก็ได้จบลงโดยสมบูรณ์ ณ บัดนี้ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร